ก่อนก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube Wat Salaonakok ด้วยนะ ทุกท่านทุกคนก็จะเป็นการอนุโมทนาสาธุด้วยนะ ทุกท่านทุกคนขอเจริญธรรมเจริญพร ดูบรรยากาศเนาะ การประดับไฟทำบุญประเพณีก่อเจดีย์ทรายถวายเป็นพุทธบูชา ณ วัดเสลานาก๊อกนะ ในวันนี้ก็วันที่ 20 ก็พระคุณเจ้าก็ได้เตรียมสถานที่ประดับไฟให้อย่างสวยงามเนาะ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะมีสาธุชนนะ มาร่วมก่อเจดีย์ทรายขนาดไหน <laughs> นี่ก็ในยามค่ำคืนนะ ก็ประดับไฟ เพื่อเตรียมงานเตรียมความพร้อมนะ เพราะว่าทุกๆ ปีนะ ช่วงก่อเจดีย์ทรายนะ ฝนก็จะตกนะ ฝนก็จะตกนะทุกท่าน แต่ว่าปีนี้คงไม่ตกนะ แล้วก็รอดูว่าญาติโยมจะมาร่วมก่อเจดีย์ทรายเยอะขนาดไหน เยอะขนาดไหน อันนี้เรียกว่าแสงไฟน่าจะไม่พอ ต้องเพิ่มสปอตไลท์ส่งไปที่กองทราย กองทรายสักสองดวงเนาะ เพิ่มสปอตไลท์ไปที่กองทรายสักสองดวง ยิ่งให้ความสว่าง เพิ่มสีสันของงานนิดนึงนะ ประเพณีก่อเจดีย์ทราย ซึ่งก็เป็นการนะ จัดทำขึ้นทุกๆ ปี ตั้งแต่โบราณกาลมาแล้วนะ ก็เป็นการทำบุญประเพณีก่อเจดีย์ทรายถวายเป็นพุทธบูชา วัดเสลานาก๊อกนะ ก็ทำมาทุกๆ ปีนะ ก็พยายามทำให้ดีที่สุดเพื่ออนุรักษ์รักษาประเพณีดีงามไว้นะ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะอนุรักษ์รักษา สืบทอดไว้ ได้นานเท่าไหร่นะไว้นานเท่าไหร่ เพราะว่าเนาะยุคสมัยปัจจุบันเป็นยุคที่ อะไรต่างๆก็มีความเจริญมีความก้าวหน้านะ ก็ทำให้คนนั้นห่างวัดห่างวาห่างพระศาสนาห่างศีลทางธรรม เขากันมากแล้วก็เพราะว่าทุกคนนั้นก็ ไปเรียนไปศึกษาเพื่อที่จะ เร่ง สร้างอาชีพเนาะสร้างอาชีพ หางานทำหาความมั่นคง ทางชีวิตทางครอบครัว นะก็ ในสิ่งที่เกิดขึ้นเนาะ ก็เลยทำให้เนาะผู้คน ละเลยเนาะละเลยศีลธรรมละเลย ประเพณีวัฒนธรรม กันอย่างเยอะแยะมากมายนะทุกท่านทุกคน กันอย่างเยอะแยะมากมายนะ หลายๆครั้งตลอดระยะเวลาเนาะหลายๆครั้งตลอดระยะเวลาที่ ได้มาเป็นเจ้าอาวาสนะ ก็โดยมากการทำงานก็ การทำงานการเตรียมงานนะก็โดยมากก็จะ ก็ พระจะลงมือเองพระคุณเจ้าจะลงมือเองนะก็ญาติโยมก็ จะมาร่วมจริงๆก็จะถึงวันงานบางทีก็ถึงวันงานก็ไม่มา เช่นหลายๆงานที่ผ่านมานะที่ หลายๆงานที่ผ่านมานะก็ เงียบหายไปนะก็เนื่องด้วยเนาะ เกี่ยวกับ ปัจจัยหลายอย่างนะปัจจัยหลายอย่างนะทุกท่านทุกคน อย่างที่เหตุที่คนไม่เข้าวัด ก็หนึ่งก็คือประมาท ฉลาดกว่านักเทศน์ เศรษฐกิจไม่อำนวย สังขารไม่ช่วย พระบอกหวยไม่ถูก วัดไม่ปลูกศรัทธา เห็นศาสนาไม่สำคัญ การพนันเข้าสิง ยุ่งหยิงกับการเมือง รุ่งเรืองกับกามารมณ์ นะก็ชอบ นะอารมณ์ที่ ในการรื่นเริงบันเทิงจนเกินไปเนาะถ้าเอาธรรมะ พูดถึงธรรมะนะคนโดยมากทุกวันนี้ก็จะกำหู เวลาเทศน์ให้ฟัง คนก็จะส่ายหน้าหนี แค่เนาะ ง่ายๆ แค่เจริญพระพุทธมนต์ 10-20 นาทีนี้ก็ผู้คนก็นั่งบิดแล้วบิดอีก บางคนก็อดรนทนไม่ไหวก็ลุกหนี <laughs> ก็ลุกหนีนะ ก็มีนะ อันนี้ก็ในยุคปัจจุบัน ในยุคปัจจุบันนะ ทุกท่านทุกคน ดังนั้นนะ ก็เหตุที่คนไม่เข้าวัดคือประมาท ประมาทก็คือหลง เราว่าหลงตัวเองว่ารู้ว่าเก่ง ว่าฉลาดพอแล้วนะ ก็ไม่มีความกระตือรือร้น ไม่มีความภาคเพียรนะ แล้วก็เมื่อไม่ภาคเพียรก็ขี้เกียจ ไม่ทำไม่สร้างไม่พัฒนา ปล่อยปละละเลยเฉยเมย ไม่สนใจไม่ใยดี ใครจะทำอะไรก็ช่าง ฉันจะอยู่อย่างนี้ ประมาทก็ใช้ได้ทุกเพศทุกวัย ใช้ได้ทุกอาชีพทุกหน้าที่การงานนะ ประมาท ประมาทคือความละเลย ความไม่ใส่ใจ ความไม่สนใจ ความไม่รอบคอบ ความไม่ระมัดระวัง ความหลง ความระเริงนะ ระเริง รื่นเริง หลง โดยเฉพาะหลงตัวเอง หลงตัว หลงตน หลงตนลืมตาย หลงกายลืมแก่ หลงโลกลืมธรรมแท้ หลงพ่อแม่ ลืมดีลืมธรรมนะ ลืมดีลืมธรรม นี่คือประมาท อย่างเช่น หลายท่านหลายคนนะที่ประมาท ประมาท ไม่เรียน ไม่ศึกษา ไม่ประพฤติวัตร ไม่ปฏิบัติ ตอนนี้ก็ โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เห็นมา พระคุณเจ้าที่บวชมาในยุคปัจจุบันนะ ก็คือประมาท ไม่เรียน ไม่ท่อง ไม่เขียน ไม่อ่าน เอาตัวเองเป็นที่ตั้งนะ เอาตัวเองเป็นที่ตั้ง เอาตัวเองเป็นที่ตั้งของจักรวาลนะ มีข้ออ้างร้อยแปด มีเหตุผลร้อยแปดพันเก้านะ ที่จะอ้างเพื่อให้ตัวเองนั้นสบาย ให้ตัวเองไม่ลำบากนะ ให้ท่องให้เขียนให้อ่าน ก็ไม่ท่องไม่เขียนไม่อ่าน ก็ว่าวันนั้นวันนี้ เดี๋ยวจะทำอย่างนั้นอย่างนี้ สุดท้ายก็อาราธนาศีล อาราธนาธรรมก็ไม่เป็น <laughs> จะจัดระเบียบพิธี จัดโต๊ะหมู่ จัดดอกไม้แจกัน หรือจัดนิมนต์ จัดอาสนงอาสนะ หรือพิธีที่เป็นประเพณีประจำท้องถิ่น เกี่ยวกับทางการพิธีต่างๆ ก็ทำไม่เป็น ก็เลยทำให้ ขาดบุคลากรนะ ในด้านที่เป็นผู้นำด้านเนาะ ไวยาวัจกร คือการผู้บรรยาย ผู้นำทางศาสนพิธี นำสาธุชนไหว้พระสวดมนต์นะ ก็แม้จะไหว้พระก็ไม่เป็น แม้จะอาราธนาศีลก็ไม่เป็น แม้จะว่าศีลก็ไม่เป็น แม้จะอาราธนาธรรมก็ไม่เป็น คืออันนี้ก็คือเหตุผล คือประมาท คือไม่ศึกษาเล่าเรียนกันเนาะ อันนี้ก็วันที่ 22 พฤษภาคมนะ ก็เรียนเชิญเจริญพรนะ ทุกท่านร่วมกันทำบุญก่อเจดีย์ทรายเนื่องในวันวิสาขบูชา ถวายเป็นพุทธบูชา ก็จะมีการ ตอนเช้าจะมีการทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง ถวายภัตตาหารเช้าแด่พระคุณเจ้า และก็ทั้งวันก็จะมีการก่อเจดีย์ทรายประดับตกแต่งกองทรายให้สวยให้งามนะ ไม่รู้ว่าหมู่ไหนจะได้สวยงามจะได้รางวัลเนาะ ก็จะมีรางวัลทุกรางวัล ทุกกองเจดีย์ทุกหมู่บ้านนะ นี่ก็ท่านใดที่จะเป็นเจ้าภาพสนับสนุนส่วนรางวัล หรือเจ้าภาพน้ำดื่ม น้ำแข็ง เพื่อสนับสนุนลูกหลานเยาวชน ในการร่วมทำบุญก่อเจดีย์ทราย ก็เจริญพรนะ ติดต่อได้ที่ Wat Salaonakok สำหรับคลิปนี้ก็นำเสนอและพบกับท่านทั้งหลายไว้ที่เพียงเท่านี้ก่อน ในบรรยากาศทดสอบไฟย่อมๆ นิดหนึ่ง ไม่เยอะแยะ เพราะว่าถือว่าเราก็นะ สืบสานและอนุรักษ์เอาไว้เท่าที่จะทำได้เนาะ เพราะว่าในขณะที่คนไม่มากละเลยเฉยเมยไม่สนใจนะ ก็ไม่รู้ว่าผู้คนจะมามากขนาดไหนก็ไม่รู้กันเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็นำท่านชมและก็ร่วมทำบุญกันไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อน ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube Wat Salaonakok ด้วยนะ ทุกท่านทุกคน ก็จะเป็นการอนุโมทนาสาธุด้วยนะ ทุกท่านทุกคน ขอเจริญธรรมเจริญพร